าน เขาสั่งผลงาน เรามาอยู่โตเกียวเนี่ย เราไม่แข่งกับใคร เขาแข่งกับเจ้าของ วันนี้ฉันเก่งแค่นี้ พรุ่งนี้กูต้องเก่งกับวันนี้ สิ่งที่เราต้องโฟกัสแค่นี้ อย่างไรเป็นยังไง นั่นเล็กทวนๆด้วย นั่นแหละพี่น้อง นั่งเป็นขึ้นลายนะ ขึ้นลาย เดี๋ยวจะรีวิวที่ละคนมาเนี่ยฝากพี่เบิร์นมาเนี่ย คือตอนเนี้ย โตเกียวน่ะ ไม่ใช่แค่ว่าไม่ใช่ว่าคนรู้จักแค่ ขอนแก่นเนี่ย มันเป็นวงกว้างหมดเลย เวลาเราลงอะไรไปเวลาเราพูดอะไรไปปุ๊บเขาเห็นเบิด คนที่โดนวิจารณ์เยอะแปลว่าคนนั้นอ่ะเป็นคนที่โดนสนใจ ผู้จุดนี้ยูซื้อโลด บอจะพลาดเหตุหรอก ทำยังไงหน้าที่ของครูจูนี่คือ ร้องเพลงให้มันดี รำให้มันได้ ส่วนเรื่องชื่อเสียงคนรู้จักแต่บอสจัดการเอง ยูซื้อโลด แล้วอัน บอสสบายใจ บอกกันเลยว่า ก็อยู่เฉยๆเลย ให้มีคนพูดถึงเธอเยอะแสดงว่าเธอเริ่มมีคนรู้จักแล้วเพราะตอนนี้เธอเป็น จูนนี่โตเกียวธรรมดา ยังไม่ถึงขั้นคนรู้จักเยอะเพราะฉะนั้นแล้ว เหมือนบอกกล้องวายุ อะไรก็แล้วแต่อยู่เฉยๆบอยพาทำ ทำหน้าที่ของตัวเองมันผ่านไป ส่วนเรื่อง ส่วนเรื่องหลังบ้านเรื่องนั่นนี่นู่นบอยจัดการเอง เดี๋ยวบอยจัดการเอง ตราบใดที่เราไม่ไปกลั่นแกล้งทำร้ายใครเราทำงานในที่ของเราเราเองอ่ะ ใครว่าไงก็ช่างอย่าไปสนใจเขาคนที่ว่าเราเขาไม่ได้ติดตามเราเขาไม่ได้ชอบเรา เฮ้ยแต่เขาทำไงเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้ว เอฟ ซี เขารู้อยู่ว่าเราทำอะไรยังไง เขาไม่ตาอยู่ไหมเขามื่นตาบังอยู่ไหม ผักอร่อยมากไม่เคยกินผักเลยหรอก เดี๋ยวรับเปลี่ยนรับเปลี่ยนได้เห็นบ้าง เราทำงานแบบ เราสร้างงานแบบซื่อตรง แบบทำอะไรแล้วขออนุญาตหมดเด้
ลาบเป็ดค่ะ
อืมเรื่องลาบเป็ด ลาบเป็ด ลาบเป็ดพี่น้อง ลาบเป็ด อืม หอม มาเที่ยวเขาบอ วางบนก็เหลือขอเด้
แล้วซิป ไม่เหลือ แซ่บดี ซิมลาบเป็ดดีก่อน
ครูจูนนี่พรสวรรค์เสียงมาดีแล้ว น้ำเสียงมาดีแล้ว เรื่องหลังบ้านเรื่องการตลาดบอยจัดการให้วันนี้งาน ตั้งแต่ครูจูนี่ cover เพลงแรกไปแล้วตอนนี้งานเข้าเป็นสิบสิบคิวเลย งานเข้าเยอะมาก วันนี้พี่หนุ่มก็ไปคุยกับ กับโรงผลิตพาราโซนิก เขาจะจ้างครูจูนไป on stage ครูจูนไม่ต้องคิดอะไรมากทำไปเลยเดี๋ยวบอสบิ๊กจัดการให้หลังบ้าน ลุยอย่างเดียวเลย อืมจ้ะ แม่พี่อายุหกสิบสี่เพลงเออหกสิบปี ตอนนี้ติดค่ายโตเกียวมิวสิกแล้ว ดูไปยิ้มไปสร้างผลงานดีๆให้ เอฟ ซี นะคะขอบคุณครับผม วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวสิพาไปดูเดี๋ยวซ้อมกินข้าวสิพาไปดูโตเกียวซ้อม คือ เหมือนที่บอสบอกแหละเหมือนกล้องวายุอะ เละเทะแค่ไหน ให้กล้องปรับปรุงตัวส่วนหลังบ้านบอสแก้ไขให้ ช่วงที่บอกกล้องวายุมีเมียหลายคนนะโอ๊ย เกือบตาย เกือบจม กล้องก็เกือบจมบอสก็จัดการให้หมด ทุกวันนี้บอสจะข่อยสั่งมันเปล่าเห็นหลวด เขาไม่หูหรอกไงว่า มันเคยลื่นข่อยไงลื่น ลื่นแล้วก็ ไม่เป็นไปตามคอนเซ็ปต์ สมุนนี้เราจะข่อยสร้างเปล่าเลยอันครับ กล้องวายุน่ะ ถ้าไม่ใช่บอสบิ๊กอ่ะ ป่านนี้มัน bye bye แล้วจริงๆ ทำไมไฟแก้ขัดแก้ไขให้นะ bye bye
โอ้ยอยู่ปะขึ้นมา
หลับอยู่บริพรเขาคืออะไร เสียไปเลย นี่หลายอย่าง
เขาเดี๋ยวพอร้ายเลย
ครูจูนอ่ะแก มือใหม่ แกไม่เคยเจอแรงกระแทก แต่ก็ได้บอกว่า บ่ต้องกลัวอย่างเด้อเขาบ่ได้โกงไผอย่างไผ เอฟ ซี เขาเลย เหนียวแน่นอยู่แล้ว เอฟ ซี บอสก็เหนียวแน่นอยู่แล้ว เอฟ ซี ค่ายก็เหนียวแน่น เอฟ ซี บอสก็คืออันเดียวกันกับค่ายนั่นแหละแต่แค่แตกแขนงไปสองเวอร์ชัน สุดท้ายแล้ว ค่ายตัวเกียวใครออกใครเข้าเขาก็โฟกัสที่ค่ายแล้วก็บอสแค่นั้นใครเข้ามาเขาก็รักเอ็นดูเป็นบอสสั่งที่รอง ตัวอย่างก็มีให้อยู่เห็นอยู่เยอะ ออกไปแล้วก็บ๊ายบาย ผู้ใดเห็นอย่างเสียงดังโป่งปัง อันเพิ่นเฮ็ดอันร้านเล็กพี่น้อง ที่เป็นร้านอันอุปกรณ์เล็ก
ไปนั่ง
ร้านวัสดุ เทียนล่า
ไปบ้าน
ต้องข่มไหม
อากาศ
ไม่
ใหญ่
แม่เด็กก็เป็นที่ขาทุบเนาะ เราก็ว่ากูทุบสมือเมื่อไหร่จ้ะ
เขาเลยงานระเบิดครั้งนึง
เอฟ ซี ค่ายก็ เอฟ ซี บอสนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วไม่อยู่ตัวเกี่ยวยาทะนงตัวเป็นเจ้าของเลือดเป็นเจ้าของดี ปรับปรุงเจ้าของตอนนี้ นักร้องยิ่งเยอะยิ่งเยอะอยู่ บุคลากรมันเยอะขึ้น เอฟ ซี มันก็กระจายไปหาคนคนนี้ แค่สีว่าเจ้าของ เอฟ ซี หลายเด้ ในค่ายตอนนี้คือนักร้องมันเยอะ เอฟ ซี แบ่งไปหาคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้ อันเบอร์ฟ้าเรียกเจ้าของน่ะคือ เอฟ ซี อาจจะเปลี่ยนไปติดตามคนนี้ คนนั้นคนนี้ในค่ายสลับได้หมดเลย ตามความสามารถเลย
แล้ว ก็ได้